มาแล้วครับ ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการของศึกเลือกตั้งซ่อมสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยสามารถเอาชนะพรรคประชาชนได้สำเร็จนะครับ วันนี้ 15 กันยายน 67 ครับ ทางผู้สมัครตัวแทนของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณบู้จเด็จจันทรา มีคะแนนนำผู้สมัครจากพรรคประชาชน ก็คือคุณโฟกณัฐชนนประมาณ 6,000 กว่าคะแนนครับ แล้วจากนั้นทางฝั่งพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวก่อนนะครับ โดยทางคุณบู้จเด็จครับ ก็กล่าวขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจ และจะเริ่มต้นลงมือทำงานทันทีครับ แล้วจากนั้นนักข่าวก็มีการสอบถามแกนนำพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ ว่าคะแนนที่ออกมานั้นส่งสัญญาณหรือบ่งบอกอะไรบ้าง คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็ตอบว่า 20 ปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่เคยชนะในการเลือกตั้งสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกมาก่อนครับ ดังนั้นคะแนนที่ออกมาเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกนั้น ให้ความไว้วางใจ ยอมรับและสนับสนุน นายกแพทองธารชินวัตรเพราะเพิ่งจะมีการแถ